สวัสดีครับน้องๆวันนี้ก็พบกับพี่นันนะครับโอเคนะหลังจากห่างหายกันมานานมาเรามาคลิปกันดีกว่านะครับเนื่องจากช่วงนี้น้องๆกำลังเหนื่อยกับการอ่านหนังสือใช่ไหมครับไหนจะต้องสอบที่โรงเรียนไหนจะต้องการบ้านเยอะโอเควันนี้ก็จะมีเรื่องเล่าให้กำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ในชื่อเรื่องว่าเจ้ามันฝรั่งเจ้าไข่ไก่แล้วก็เจ้ากาแฟแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการสอบเข้ามหาลัยอ่ะเดี๋ยวเราจะมา คุยกันในเรื่องนี้นะครับเนี่ย อ่ะมาเริ่มกันก่อนเลยนะครับใกล้วันสอบแล้วนะครับน้องๆวางแผนแล้วเวลาเหลืออีกไม่เยอะแล้วใช่ไหมไม่กี่เดือนแล้วใช่ไหมครับโอเคนะการบ้านก็ยังคงเยอะอยู่ใช่ไหม อ่านไม่ทันทำยังไงดีครับเหนื่อยใจจังเดี๋ยวประมาณเดือนกันยาเราจะต้องสอบตัว TPAT 1 กันแล้วนะน้องๆนะโอเคนะไอตัวข้อสอบ TPAT 1 เดี๋ยวพี่กำลังอัปเดตอยู่ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวใกล้ช่วงนั้นเดี๋ยวพี่ค่อยลงคลิปแล้วกันอ่ะเรามาคุยกันคลิปนี้กันก่อนนะครับโอเคใกล้วันสอบแล้วเราจะทำยังไงดีน้องๆหลายคนกำลัง กุมขมับเลยใช่ไหมอ่ะมาเริ่มครับเรื่องเล่าอันนี้จะเป็นในเรื่องของน้องๆหลายคนอาจจะเคยฟังแล้วน้องหลายคนก็ยังไม่เคยฟังใช่ไหม มันจะเป็นเรื่องของอาหาร3อย่างนะครับแล้วมันจะเกี่ยวกับในเรื่องของตัวเรานั่นแหละ ทุกคนสามารถเปรียบเทียบได้กับอาหาร3อย่างนี้นะครับมาเริ่มกันเลยครับเรื่องเล่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับในเรื่องของมีเด็กม.ปลายคนหนึ่งครับอยากเข้าแพทย์นะครับที่จริงอยากเข้าคณะอะไรก็ได้แต่ว่าในเรื่องนี้พี่ขอแต่งฮะอยากเข้าแพทย์แล้วกันสายการแพทย์โอเคนะน้องคนนี้มีความมุ่งมั่นมากครับ นะครับตั้งใจเรียนพยายามอ่านหนังสือทุกๆวันเลยนะครับประมาณนั้นแต่แน่นอนว่าเราก็อ่านทุกวันเราก็ยังคงมีความรู้สึกตอแตอยู่ในใจนะครับทำไมเหรอเพราะว่า1คืออ่านไม่ทันครับ2ก็คืออ่านไปก็ลืมไวเป็นไหมอ่านแล้วลืมนะครับอันที่3คือการบ้านที่โรงเรียนเยอะครับทำให้ไม่ค่อยมีเวลาอ่านเอนทานหรือว่าเตรียมสอบเข้ามหาลัยแล้วตัวที่พีคที่สุดนั่นก็คืออันนี้น้องๆอ่านแล้วจบแล้วทำข้อสอบ A level แทบไม่ค่อยได้ครับหรือว่าทำได้น้อยมากน้อยกว่าที่ควรจะเป็นใช่ไหมโอเคแล้วแน่นอนว่าท้ายที่สุดทั้งหมดตรงนี้มันก็จะอิลุมาตุ้มทำให้เกิดการ ท้อใจครับโอเคน้องคนนี้ก็รู้สึกท้อใจโอ้โหอ่านแล้วก็ทำไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นเขาก็ลงไปหาอะไรกินดีกว่าน้องๆเป็นไหมแบบเครียดแล้วเราต้องแบบหาอะไรกินประมาณนั้นน้องคนนี้เขาลงไปหาอะไรกินนะครับณห้องครัวนะครับสิ่งที่เขาลงไปเขาก็เจอคุณพ่อของเขากำลังจิบชาอยู่นะครับน้องคนนี้ก็เลยถามทีเล่นว่าคุณพ่อคะว่าหนูเครียดจังเลยค่ะอ่านไม่ค่อยเข้าหัวเลยมีเมนูอะไรที่กินแล้วจะช่วยให้สอบติดหมอไหมคะ น้องๆหลายคนก็อยากใช่ไหมเอ้ยกินแล้วสอบติดหมออะไรเงี้ยประมาณนั้น นะคุณพ่อก็ยิ้มๆนะครับแล้วก็ให้น้องคนนี้ไปหยิบหม้อมา3ใบแล้วก็ตั้งน้ำร้อนรอเลยโอเคนะน้องก็ทำตามนะครับโอเคนะแล้วคุณพ่อก็บอกว่าแต่ละหม้อใส่อะไรไปอ่ะเรามาดูกัน หม้อใบที่1คุณพ่อให้ใส่มันฝรั่งครับ หม้อที่2ให้ใส่ไข่ไก่ไปก็คือต้มนะ หม้อ3ก็คือเอากาแฟใส่เข้าไป ประมาณนั้นโอเคน้องก็ทำตามน้องก็สงสัยว่ามันจะอร่อยเหรอแล้วมันจะช่วยให้ติดหมอได้อย่างไรคุณพ่อก็ยิ้มๆก็ไม่ตอบอะไรก็คือรอให้ทำให้เสร็จเรียบร้อยนะครับพอทำเสร็จเรียบร้อยปุ๊บไงน่ากินเลยมันฝรั่งต้มนะครับน่ากินแล้วก็ไข่ต้มนั่นเองนะครับหรือไข่ที่ต้มมาแล้วแล้วก็กาแฟครับก็รินเรียบร้อยโอเคคุณพ่อก็ให้น้องไปกินครับก็กินเติมพลังน้องก็กินแบบท่าทีงงแบบมันอะไรหรือเปล่าคือแบบว่ามันมีความหมายอะไรหรือเปล่าในพวกนี้แน่นอนมันมีความหมายน้องๆหลังจากที่น้องกินอิ่มเรียบร้อยแล้วครับน้องก็ถามคุณพ่อว่า แต่ละอันมันมีความหมายอะไรเหรอครับอะไรอย่างนี้แล้วมันมีความหมายแฝงอะไรหรือเปล่าคุณพ่อก็อธิบายครับ อ่ะอย่างแรกเลยเขาก็อธิบายแบบเริ่มแรกเนี่ยเขาก็ถามว่าสังเกตเห็นอะไรไหมมันฝรั่งอ่ะตอนเริ่มแรกน้องๆเริ่มแรกอ่ะมันฝรั่งมันแข็งน้องๆแล้วพอมันเจอน้ำร้อน มันก็อ่อนนิ่มนะครับไข่ไก่ก็เหมือนกันตอนแรกมันก็เป็นไข่ไก่ใช่ไหมมันก็เป็นเหลวแล้วพอน้องเอาไปต้มมันก็เริ่มแข็งขึ้นแล้วก็นุ่มนะครับแล้วก็กาแฟเนี่ยพอเริ่มแรกมันก็เป็นเมล็ดแล้วพอไปเติมน้ำน้ำมันก็กลายเป็นสีกาแฟเนี่ยโอเคอันนี้คือสิ่งที่ น้องคนนี้เขาบอกให้พ่อฟังเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงอย่างนี้แล้วยังไงมันมีความหมายแฝงอะไรคุณพ่อยิ้มยิ้มแล้วคุณพ่อก็ตอบว่า ทุกอย่างเนี้ยสิ่งที่เหมือนกันนะครับสิ่งที่3อย่างนี้เหมือนกันนั่นก็คือการเจออุปสรรคเหมือนกันนะครับนั่นก็คือน้ำร้อนน้ำร้อนเปรียบเสมือนอุปสรรคอย่างเช่นเวลาน้องจะสอบเข้าหมอหรือว่าจะสอบเอนทรานซ์ต่างๆอ่ะการเรียนที่โรงเรียนการบ้านหรือแม้กระทั่งน้องจะต้องอ่านหนังสือเยอะนั่นแหละมันเปรียบเสมือนน้ำร้อนน้องๆก็คือทุกอย่างจะต้องผ่านกระบวนการตรงนี้แหละประมาณนั้นก็คือเราไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ประมาณนั้นถูกป่ะเพราะว่าถ้าเราแบบไม่เรียนหนังสือเราก็ไม่จบม.6 แล้วเราก็เอนทรานซ์ไม่ได้ไงประมาณนั้นก็คือสอบเข้ามหาลัยไม่ได้ เพราะนั้นก็คือยังไงก็คือเราก็ต้องเรียนเพราะฉะนั้น อ่ะทุกอย่างมันจะต้องเรียนเหมือนกันก็คือทุกอย่างผ่านสิ่งพวกนี้เหมือนกันก็เปรียบเสมือนน้ำร้อนนะครับเอาล่ะซึ่งแน่นอนว่าในเรื่องของการผ่านตัวน้ำร้อนไปนะมันจะมีสิ่งที่แตกต่างกันทั้งหมด3อย่างน้องๆโอเคอ่ะคุณพ่อเขาให้อธิบายความหมายเพิ่มเติมขึ้นมาว่า มันฝรั่งครับตอนเริ่มแรกเนี่ยเปรียบเสมือนกับความแข็งแกร่งคือเราทุกคนอ่ะมีความแข็งแกร่งอยู่แล้วพอเราเจออุปสรรคเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆบางทีเราก็ท้อใจบางทีเราก็แบบท้ายที่สุดเราก็โหฉันไม่ไหวแล้วคือยอมแพ้ครับสุดท้ายยอมแพ้เพราะว่าเราเจอแบบ เรื่องต่างๆนานาเนี่ยแบบโดนน้ำร้อนเรื่อยๆคือนั่นแหละอ่ะฮะคุณพ่อเปรียบเสมือนว่ามันฝรั่งเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของแบบสุดท้ายเรายอมแพ้ครับเพราะว่าเราโดนน้ำร้อนแล้วท้ายที่สุด ก็ให้น้องลองไปจิ้มมันฝรั่งมันจะเละๆนิ่มๆใช่ไหมก็คือเราไม่ไหวละยอมแพ้ อ่ะอันที่สองครับไข่ไก่เปรียบเสมือนว่าเริ่มแรกเนี่ย มันเป็นเหลวใช่ไหมแล้วมันเริ่มแข็งแรกๆไข่ไก่มันเหลวมันอยู่ด้วยตัวเองไม่ได้มันยังต้องมีเปลือกเลยหลังจากนั้นพอมันโดนน้ำร้อนเนี่ยเหมือนกับโดนอุปสรรคโดนอะไรเรื่อยๆเนี่ยไข่ไก่เปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของเราจะเก่งขึ้นเรื่อยๆน้องๆเก่งขึ้นเรื่อยๆท้ายที่สุดอยู่ได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องมีเปลือกไข่เนี่ยสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองอ่ะคุณพ่ออธิบายว่าเหมือนกับว่าทุกอย่างอุปสรรคอย่างเงี้ยครับมันก็ถ้าเราแบบว่าตั้งใจแล้วก็ฟันฝ่าอุปสรรคไปได้เนี่ยเราก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆอ่ะฮะ นะน้องๆอันสุดท้ายกาแฟคิดว่าอะไรคุณพ่อจะอธิบายว่าไงดีกาแฟเขาเปรียบเสมือนว่าคุณพ่อเหมือนอธิบายว่ากาแฟเนี่ยนอกจากตัวมันตอนเริ่มแรกมันแข็งครับแล้วพอมันไปอยู่ในอะไรมันจะเปลี่ยนบริเวณนั้นอย่างเช่นกาแฟไปอยู่ในน้ำเปลี่ยนน้ำให้กลายเป็นน้ำกาแฟนะครับหมายถึง การที่เราส่งพลังงานต่างๆให้คนรอบข้างเป็นพลังงานที่ดีนะอันนี้กรณีที่เป็นพลังงานที่ดีเช่นเราอาจจะไปติวให้เพื่อนอย่างเงี้ยเราก็คือเพื่อนก็คือได้อิทธิพลจากการที่เราอ่านหนังสือได้เพื่อนเพื่อนก็ได้เก่งไปด้วยแล้วเราก็จะเก่งไปด้วยอารมณ์ประมาณนั้นนะครับประมาณนี้ก็คือเป็นเหมือนกับเป็นให้พลังงานแล้วทำให้คนรอบข้างเนี่ยรู้สึกมีแรงบันดาลใจมีกำลังใจในการอ่านหนังสือหรือว่ามีแรงฮึดสู้หรือว่าเป็นการช่วยติวหรือให้เขาแบบเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆอะไรประมาณนั้นอันนี้ จะเป็นตัวแทนของกาแฟเขาคุณพ่ออธิบายว่าในโรงเรียนหรือว่าในทุกองค์กรหรือว่าทุกอย่างครับน้องๆบนโลกนี้แหละเวลาเราคนเราเจออุปสรรคจะมีคนอยู่ถูกแบ่งโดยอัตโนมัติเลยเขาจะถูกแบ่งเป็นทั้งหมด3กลุ่มก็คือ3กลุ่มนี้กลุ่มที่1กลุ่มที่2กลุ่มที่3คุณพ่อถามว่าน้องน้องอ่ะอยากเป็นกลุ่มไหนประมาณนั้นนะครับกลุ่มแรกก็คือยอมแพ้ครับแบบว่าแรกๆก็ทนได้หลังๆก็คือท้ายที่สุดก็คือยอมแพ้ นะครับประมาณนั้นอันที่2ก็คือเราไม่ยอมแพ้เราจะต้องเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับประมาณนั้นเราจะต้องเก่งแบบชาญฉลาดนะครับมี การฝึกฝนตัวเองนั่นเอง เป็นกลุ่มที่2ก็เปรียบเสมือนเป็นตัวไข่ที่บอกว่าพยายามเก่งขึ้นเรื่อยๆอันที่3จะเป็นอีกเลเวลหนึ่งของอันที่2น้องๆก็คือเหมือนกับว่าพอเราเริ่มเก่งขึ้นแล้วอันนี้เราจะเริ่มแบ่งปันแล้วแบบถ่ายทอดสิ่งดีๆให้กับคนอื่นแล้วนะครับประมาณนั้นโอเคอ่ะฮะอันนี้คือสิ่งที่คุณพ่อให้ไอเดียหลังจากนั้นน้องคนนี้ได้ฟังก็เริ่มคิดว่าโอ้โห เฮ้ยมันแบบ รู้สึกมีแรงบันดาลใจมากขึ้นนะครับเพราะว่าสิ่งที่น้องพยายามสะสมทุกวันคือการอ่านหนังสือทุกวันอ่ะมันคือการเก่งขึ้นเรื่อยๆโดยที่เราอาจจะยังไม่รู้ตัวตอนนี้แต่แน่นอนว่ามันเก่งขึ้นเรื่อยๆน้องๆเพราะฉะนั้นท้ายที่สุดแล้วอ่ะเราอย่าไปเป็นแบบมันฝรั่งนะน้องๆคือแบบยอมแพ้ท้ายสุดเละนะครับไม่ได้อ่ะมาท้ายที่สุดแล้วก็คือทุกคนที่อยากเข้าหมอหรือคณะอื่นๆในฝันนะน้องก็คือสรุปเลยก็คือแน่นอนว่ามันต้องใช้ความพยายามด้วยกันทั้งนั้นนะครับสิ่งที่น้องคนนี้ตัดสินใจแล้วว่าฉันจะไม่ยอมเละแบบมันฝรั่งต้มแน่ๆฉันจะต้องเป็นไข่ไก่ นะครับประมาณนั้นหรือว่าจะเป็นกาแฟในเลเวลถัดไปก็ได้แต่ว่าเอาเริ่มแรกๆก็คือฉันจะต้องเก่งขึ้นเรื่อยๆอ่ะโอเคแล้วสอบจนกว่าจะติดอ่ะเรื่องนี้ก็คือให้ข้อคิดประมาณนั้นนะครับก็คือสรุปเลยง่ายๆน้องๆก็คือทุกอย่างบนโลกนี้มันมีอุปสรรคครับแล้วอุปสรรคเนี่ยมันจะแบ่งคนเป็น3กลุ่มนั่นเองนะครับอ่ะก็กลุ่มที่แบบว่าโดนแล้วโอ้โหฉันไม่เอาละฉันยอมแพ้ฉันเหนื่อยแล้วอันที่2คือฉันแบบสู้แล้วก็คือฉันจะยอมเก่งเรื่อยๆนะครับอันที่3ก็คือ จะเป็นกลุ่มที่แบบว่าสร้างพลังงานบวกให้เพื่อนๆนะครับก็คือเปลี่ยนสีคนรอบข้างแบบว่าให้แบบว่าเราแบบมีแรงบันดาลใจในการทำสิ่งดีๆต่อไปนั่นเองครับเป็นกลุ่ม3เหมือนกับว่าจะเป็นคล้ายๆ top บุคคลนะแต่ว่าบางทีเราอาจจะยังไม่ต้องถึงขั้นกาแฟก็ได้เอาแบบว่าเป็นคนที่แบบไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆก่อนนะครับประมาณนั้นโอเคเอาละแน่นอนว่า เหนื่อยนักก็พักก่อนแล้วก็สู้ใหม่นะครับน้องๆหลายคนก็น้องอาจจะเหนื่อยนิดนึงก็อาจจะพักนิดนึงนะครับเพราะว่าปกติเวลาเรียนหนังสือมันเหนื่อยอยู่แล้วน้องๆบางทีเราอ่านเราก็พักสายตาออกไปหาอะไรกินแล้วเราก็มาสู้ใหม่นั่นเองนะ เอาละนั่นเรื่องพักสมองเราก็มาพักสมองกันบ้างดีกว่าโอเคน้องๆครับพี่มีรูปนี้ให้น้องดูนะครับหน้าชายทะเลแห่งหนึ่งครับ น้องเห็นตัวนี้แล้วน้องรู้สึกยังไงครับ ตกใจไหมเนี่ยหรือว่าดึงดูดสายตาไหมประมาณนั้นโอเคคำถามคือไอ้รูปนี้มันคืออะไรเนี่ยรูปนี้จริงๆมันก็คือเป็นก้อนหินน้องๆแต่ว่ามันมี คนเนี่ยเอาสีไปทา แล้วเหมือนอะไรเหมือนฉลามดีครับตกใจดีครับประมาณนั้นเพราะฉะนั้นคนที่ไปเล่นแถวน้ำแถวนั้นก็จะรู้สึกตกใจนะครับสิ่งที่ภาพนี้มันกำลังจะบอกอะไรเราคือมันเป็นจุดดึงดูดสายตาน้องๆคือทุกคนน่ะยังไงพอไปอยู่ว่ายน้ำแถวนั้นทุกคนจะต้องมองไม่มีใครที่มันอดมองไม่ได้ต้องมองแล้วพอมองแล้วเป็นไงมันจะจำได้เลยเฮ้ยแปลกมากเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันโดดเด่นมันดึงดูดสายตาจนโดดเด่นแล้วมันจำได้เลยนะครับประมาณนั้นอ่ะน้องลองดูภาพนี้เราเป็นไงรู้สึกอะไรอันนี้คือชายทะเลนะครับไม่ใช่ทรายไม่ใช่แบบเป็นทรายไม่ใช่แบบทะเลทรายเป็นแบบชายหาดชายทะเลเลย เห็นแบบว่าเฮ้ยโครงกระดูกงูยักษ์ แล้วก็มีคนไปถ่ายรูปครับเฮ้ยโครงกระดูกงูอันนี้เป็นภาพตัดต่อหรือว่าของจริงเนี่ยคำตอบคือเป็นของจริงนะครับแต่ว่าไม่ใช่งูจริงๆนะงูยักษ์จริงๆไม่มีนะโอเคตัวนี้มันเป็นศิลปินของผลงานของศิลปินคนหนึ่งที่เขาแบบได้ไอเดีย นะครับมันมีโจทย์อันนึงคือเขาอยากจะทำไงให้ชายทะเลตรงนี้เนี่ยเป็นที่ดึงดูดสายตาคนนั่นเองก็คือเป็นแบบจุดเด่นอ่ะจุดดึงดูดเขาก็เลยออกไอเดียตรงนี้มาก็คือสร้างเป็นโครงกระดูกงูครับน้องๆแล้วก็สร้างเป็นน้องสังเกตดูจะเห็นเสานะ นั่นแหละอยู่ตรงประมาณชายหาดเฮ้ยแล้วมันได้ผลน้องๆคือทุกคนแบบว่าแห่กันมาเพื่อดูไอ้ตรงนี้มันดึงดูดมากเลยนะประมาณนั้นคำถามคือไอ้ที่พี่ต้องการพูดตรงนี้มาต้องการจะสื่ออะไร อันนี้น้องๆเอ้ยเดี๋ยวค่อยอธิบายว่าต้องการสื่ออะไรแล้วกันโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยอู้ไปก่อนโอเคอันนี้อีกอันที่สองครับ อีกปัญหาหนึ่งก็คือน้องๆลองคิดซิว่าทำไม เด็กไทยส่วนใหญ่ครับไม่เก่งคณิตไม่เก่งฟิสิกส์ครับน้องๆครับมันเกี่ยวอะไรกับภาพนี้วะครับไหนๆอธิบายได้ไหมครับไหนจงวิเคราะห์หน่อยครับ นะภาพนี้มันเกี่ยวอะไรกับตรงนี้ครับ อ่ะอธิบายโอเคพี่บอกเลยแล้วกันนะภาพนี้มันคือเหตุผลมันคือคำตอบเลยว่าทำไมเด็กไทยส่วนใหญ่ไม่เก่งคณิตกับเก่งฟิสิกส์อ่ะน้องดูภาพนี้แล้วน้องตอบพี่ได้ปะ อะไรเนี่ยภาพนี้มันคืออะไรเนี่ยมันมีบันไดกับบันไดห่างๆคืออะไรอ่ะพี่อธิบายเป็นภาษาชาวบ้านเลยปกติแล้วฟิสิกส์ส่วนใหญ่ที่เด็กไทยเรียนเป็นอย่างนี้ครับตอนที่เรียนอ่ะระดับความยากอ่ะอยู่ประมาณ 1-3 เต็ม 10 นะถ้าระดับความยากเต็ม 10 แต้ม เด็กไทยอ่ะเรียนแบบฝึกหัด 1-3 แล้วข้อสอบแม่งออก 9-10 คำถามคือตรงกลางหาย เฮ้ยแล้ว4ถึง4ถึง4ถึง8หายไปไหนหายครับ4ถึง8หายไปนั่นหมายความว่าระดับความยากมันกระโดดมากเกินไปน้องๆเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย นั่นแหละมันเลยเป็นปัญหาที่ทำให้เราส่วนใหญ่จะไม่เก่งเลขฟิสิกส์เพราะนั้นโจทย์ที่ดีควรจะไต่ระดับความยากแล้วก็ฝึกให้น้องประยุกต์นะครับ ประมาณนั้นโอเคนะอ่ะอันนี้คือเป็นเหตุผลโอเคอ่ะเพราะฉะนั้นสรุปเลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวพี่ค่อยทำคลิปเพิ่มขึ้นมานะครับกลับมาที่ตรงนี้นะน้องๆหลายคนกำลังสนใจไอ้ตัวฉลามกับไอ้ตัวกระดูกงูใช่ไหมนั่นแหละมันจะมีเทคนิคอันนึงครับเขาเรียกว่าเทคนิคจำได้เพราะว่ามันสะดุดตานั่นหมายความว่าบทไหนที่น้องรู้สึกว่าอ่านแล้วมันจำไม่ได้เนี่ยมันจะมีพี่จะมีเทคนิคให้น้องจำได้เพราะว่ามันสะดุดตาหรือว่ามันมีจุดเด่นที่แบบว่าเกี่ยวกับสร้าง story เรื่องราวแล้วน้องจำได้ขึ้นมานะครับนั่นแหละมันเป็นเทคนิคที่เขาใช้กันในการจำหรือว่าเป็นเทคนิคในการอ่านหนังสือแล้วทำไมเฮ้ยจำได้คือเห็นครั้งเดียวก็จำได้แล้วไม่ลืมอ่ะเหมือนกับไอ้ตรงเนี้ยอย่างเช่นน้องไป เล่นชายหาดแล้วถ้าน้องเจอรูปหินที่มันเป็นอย่างเงี้ย น้องจะจำได้ไม่มีวันลืมเลยครับเพราะว่าอะไรมันโดดเด่นโดดเด่นสุดๆนั่นเองนะครับอันนี้คือเราจะใช้หลักเทคนิคตรงนี้มาโฟกัสในจุดที่น้องต้องรู้ในข้อสอบเพื่อที่จะทำข้อสอบได้นั่นเองอันนี้จะเดี๋ยวจะเป็นเทคนิคของพี่เองนะครับเดี๋ยวจะแทรกอยู่ในตัวคอร์สเรียนนั่นเองอ่ะฮะแล้วก็เทคนิคไต่ระดับความยากครับอันนี้ก็คือจริงๆมันมีคอร์สฟรีอยู่นะน้องๆไปเรียนได้นะแล้วเดี๋ยวพี่จะอัปเกรดตัวคอร์สไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับของฟิสิกส์เอาล่ะแน่นอนแล้วก็มีน้องถามว่า คอร์สติวฟรีพี่นัทน้องๆมันใกล้สอบ TPAT 1แล้วนะเดี๋ยวประมาณช่วงกันยาเดี๋ยวพี่จะลงตัวอัปเดตของตัว TPAT 1ใหม่นะครับอันนี้จะเป็นของเก่าแต่ก็ยังเรียนได้อยู่เพราะว่าหลักการใช้ได้เหมือนกันนะไปตามดูได้นะคอร์สฟรีนะครับแล้วก็พวกคอร์ส ER ของพี่ที่มีน้องขอแบบขอดูรีวิวหน่อยนะครับก็เดี๋ยวพี่คัดมาให้แบบบางอันแล้วกันนะครับอันนี้คือคอร์ส ER ของพี่นะที่น้องๆบอกว่าเฮ้ย45 วันใน4บทนะครับซึ่งแน่นอนว่า มารีวิวกัน รีวิวคัดน้องมาบางส่วนนะครับก็คือปกติคอร์ส ER เนี่ยมันจะมีให้น้องเลือกได้ว่าจะส่งการบ้านหรือไม่ส่งการบ้านถ้าน้องคนไหนอยากติดมากๆก็ส่งก็ได้ครับมันจะได้ไปสรุปอ่านนะอย่างเช่นน้องกลุ่มพวกนี้ก็คือส่งการบ้านนั่นเองนะครับอ่ะอย่างเช่นน้องคนที่หนึ่งครับรู้สึกเรียนแล้วเป็นยังไงพี่ก็จะถามเรียนแล้วเป็นไงนี่คือการบ้านที่น้องส่งนะก็คือเขียนแล้วก็ส่งในไลน์แหละคือเหมือนกับเป็นการบังคับให้น้องไม่ต้องส่งการบ้านแล้วน้องก็จะมีสรุปอ่านนะครับรู้สึกเก่งคณิตมากเลยค่ะดีที่ได้เรียนเสริมรู้สึกว่าคณิตไม่ยากอย่างที่คิดนะครับน้องคนที่สองครับส่งการบ้านมาเหมือนกันครับ หนูรู้สึกว่าเข้าใจเยอะกว่าที่ครูที่โรงเรียนอีกค่ะอันนี้คือน้องที่เรียนกับพี่นะ มาส่งงานค่ะโอเคแล้วเรื่องนี้เป็นไงบ้างครับเข้าใจง่ายทุกเรื่องค่ะโอเคคนที่4นะครับเร็วๆแล้วกันนะน้องๆได้ทิกเยอะมากค่ะเป็นกรณีตัวอย่างชัดเจนว่าหนูสามารถติวข้อสอบกับเพื่อนได้ง่ายขึ้นโอเคการบ้านน้องเขาส่งมาส่งการบ้านครับ เข้าใจแบบเข้าหัวมากเลยค่ะ ส่งกันมาครับ น้อง ตอนเรียนที่โรงเรียนหนูไม่เข้าใจมากเท่าไหร่พอมาเรียนกับพี่รู้สึกเข้าใจมากค่ะโอเคครับ อ่ะเร็วๆแล้วกันนะน้องๆนะโอเคเข้าใจเนื้อหามากค่ะคนที่8ครับได้ทดลองความรู้เก่าๆปกติหนูไม่เคยทำสรุปพอมาทำแบบนี้ตอนสอบคงไม่เหนื่อยแน่นอนใช่มันไม่เหนื่อยอยู่แล้วน้องๆเพราะว่าเราสรุปแล้วไงแล้วก็เป็นการทำสรุปเนี่ยเป็นการป้องกันการลืมที่ดีด้วยนะครับเพราะว่าต่อให้น้องลืมน้องก็กลับมาทวนได้แล้วก็น้องจะฟื้นฟูความรู้ได้อย่างรวดเร็วนั่นเองใช้เวลาน้อยลงนะครับดีกว่าอ่านเองใหม่ทั้งหมดนะอ่ะแอบย่างเรื่องนี้นึงครับแต่ก็หนูลืมเนื้อหาไปหมดแล้วพอมาดูคลิปแบบได้ทบทวนอีกครั้งโอเคนะครับโอเคอ่ะประมาณนี้อ่ะแน่นอนว่าคอร์ส ER สนใจก็ ยังสั่งได้อยู่นะน้องไปสั่งได้นะประมาณนั้นเดี๋ยวพี่ต่อไปจากคอร์ส ER อีกเลเวลนึงมันจะเป็นคอร์ส speed run นะ speed run พี่กำลังทำอยู่นะครับประมาณนี้โอเคโดยรวมน่าจะประมาณนี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยติดตามคลิปใหม่เรื่อยๆได้แล้วกันนะครับโอเคพี่จะลงคลิปเรื่อยๆแล้วกันโอเค